สวัสดีครับทุกคน วันนี้มากินลาบวัวด้วยกันนะครับ ลาบวัวแล้วก็แกงอ่อมวัวครับ สูตรเหนือทั้งหมดเลย ขม นี่ครับ อืม ขมอร่อยมากเลยครับ อันนี้เป็นแกงอ่อม ผมต้มประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับ จนกว่าจะเปื่อย อร่อยนุ่มมากเลย ได้กลิ่นคาว รู้สึกว่า กลืนยากไปนิดหน่อยนะครับ เราต้อง การสารหล่อลื่นนะครับ โอ้ยท่านผู้ชม เป็นดับกลิ่นคาวและ มันเป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ คนเรากินข้าวอร่อยมาก อร่อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือ วิธีการกินมะเขือแบบง่ายๆนะแล้วก็โดยที่ไม่ต้อง แล้วก็เอาตรงนี้มันออกครับ นี่เหมือนไอติมเลย สามารถกัดกินได้เลยครับ มะเขืออ่อน นะครับ กินได้ทั้งเม็ด ข้างในมันนะครับกินได้ อร่อยมาก ข้าวเหนียวร้อนๆครับ อ่อม เป็นอ่อมเนื้อวัวนะครับผม ทำการเคี่ยวประมาณสี่ชั่วโมง มันจะเปื่อยมาก อืม อืม ธรรมดาข้าวเหนียว ติดมือกันบ้างนิดหน่อยครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆเลย อืม คนเหนือเขาบอกว่า โอ่งโล่งควายนอนนี่ครับโอ่งโล่งควายนอนเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าทำแบบเนี้ย ทำไมถึงเรียกโอ่งโล่งควายนอนเพราะมัน เวลาควายอยู่ทุ่งทุ่งน้องทุ่งนาครับ มันจะเป็นเหมือนบวกควายนะครับมันผมเรียกว่าบวกควายนะครับนะครับ คำนี้สามารถสามารถตักได้เป็นช้อนนะครับ นี่ครับโดยที่ท้ายข้าว นี่ครับ ถ้ากับข้าวน้อยๆนี่ ถือว่าผิดใจกันเลยนะครับ อืม อืม ถ้า ลาบวัวที่เป็นดีแท้นะครับมันจะขมหวานออกขมหวาน ข้าวติดมือแล้ว รสอ่อมร้อนๆครับ อืม เต็มด้วยข้าว มัน มันเป็นของคู่กันครับข้าวเหนียวกับ ลาบก้อย อ่อมนี่ครับ และเป็นของคู่กันนะครับข้าวเหนียวกับมือครับมันต้องติดกันอยู่เลย <laughs> ติดมือมากเลยครับ ธรรมดาครับ หลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็ไปล้างก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ อืม รสจางเฟือง อันนี้คือคือหักหน้าวอกนะครับ คำนี้ สามารถ บรรทุก ลาบได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ครับ คำใหญ่ๆเลยครับ อืม ถ้าไหนชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ใน งาน Diy by ช่างตุ๋ยนะครับผมไม่เน้นเกี่ยวกับช่างนะครับเน้นเน้นทั่วไป เกี่ยวกับไปเที่ยว เกี่ยวกับการกินการอยู่หรือว่ายังไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ